เรามารับสายนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้หลังจากรับสายนะครับ
ค่ะ ได้เลยลุงเก่งใจดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับลุงเก่งอยู่ที่ไหนครับ
โอ้
อ๋ออยู่จังหวัดชลบุรีครับพี่
ชลบุรีเป็นไงบ้างฮะสภาพอากาศชลบุรีตอนนี้
อ๋อตอนนี้น่าจะฝนจะหยุดไปวันแล้วครับน่าจะเมื่อวานก็เริ่มไม่ตกแล้วครับ
ค่ะ
วันพฤหัสนี้หยุดไหมครับ
วันพฤหัสถ้าไม่ใช่วันหยุดราชการน่าจะหยุดนะครับ
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่วันหยุดราชการน่าจะหยุด
วันพฤหัสคือเป็น
เอ๊ะเอ๊ะ
วันเฉลิมฉลองพระชนมพรรษา
อาจจะเริ่มจะเหรอ <laughs> ครับผม
แต่ลุงเก่งว่าถ้าไม่ใช่วันหยุดราชการน่าจะหยุดแปลว่าอะไรอ่ะ
เออ ไม่ใช่วันหยุดราชการน่าจะหยุด
อ๋อน่าจะผิดแหละ <laughs> โทษที
อ่ะ อ่ะ
อ๋ออ่ะโอเคเข้าใจแล้ว
ครับ
ครับ
อ่ะลุงเก่งทำไมต้องใจดีด้วยอ่ะอันนี้เป็นชื่อในวงการเหรอคะ
ใช่ครับผมชื่อแบบชื่อในโซเชียลด้วยชื่อในโซเชียล YouTube TikTok อะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
เอาเราไปได้ สโลไอชื่อนี้มาจากไหนอ่ะใจดีเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อคือแต่ก่อนมันมีเคสที่ว่าคนแก่อะไรสปอร์ตใจดีโอนตังให้ที่โดนหลอกอะครับ
อ๋อ
อ๋อนึกว่าเป็น
แล้ว
ตอนแรกนึกว่าเป็นญาติกับพี่ผัดไทย
อ๋อเปล่าครับเปล่าไม่ได้เป็นครับ
ผัดไทยใจดี
โอ้อันนี้ใจดีดีดีใจ
ครับผม
หลายดีใจเหลือเกินพี่ผัดไทย
แต่ที่
อ่ะวันนี้ลุงเก่งมาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่าสะพานหลอน
อืม
เป็นสะพานใน
อ่า
แถวไหน
กรุงเทพไหมคะ
เอาไม่ใช่ครับเป็นสะพานที่แถวแถวจังหวัดชลบุรีครับ
อ่า
อ๋อเรื่องของเราเองเลยใช่ไหมลุงเก่ง
อ่า ใช่ครับใช่ครับไปเจอมาหลายคนด้วยพร้อมกัน
ประเดิมเลยคนแรกของวันนี้มาฮะ
อ๋อครับเดี๋ยวเริ่มเรื่องเล่าเลยนะครับ
ได้เลย
ได้ค่ะ
ก็
ครับ
ในผมเนี่ยครับเป็นวันหยุดเนี่ยผมนอกจากทำงานประจำแล้วเนี่ยวันหยุดผมก็ไปเป็นอาสาสมัครกู้ภัยอะฮะของ
ค่ะ
อืม
ในตัวจังหวัดด้วย ก็จะมีจุดอยู่ที่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งแถวแถวถนนสุขุมวิททางไปบางแสนอะไรเงี้ยฮะเป็นถนน
อืม
ในปั๊มน้ำมัน